เห็นมึงเลยอ่ะ
มึงอยู่ฝั่งมึงอยู่ฝั่งไหนฝั่งเซเว่นเหรอ
เออ มึงอยู่ฝั่งไหนอ่ะโอ้โห
ใช่วะเออกูอยู่ฝั่งเซเว่นเหมือนกัน
มันมีกี่ป้ายวะ เนี่ยกูอยู่แบบเนี่ย
มีป้ายเดียวนะ
เนี่ยกูอยู่บนป้ายเนี่ย ป้ายรูปวัวขี่สเก็ตบอร์ดเลย
อันไหนวะป้ายอ๋อนู่นมึงอยู่มึงอยู่ป้ายตรงนู้นเลยเหี้ยเวรละ
เออเรามาเซเว่นไหมไหนแต่กูไปเซเว่นไปเซเว่นเลยนี่ก็เป็นวันธรรมดาธรรมดา โอ้ โห
<laughs>
กูจะรอดไหมเนี่ยไอ้เฮียกูไปเซเว่น ไอ้พอไปเซเว่นไอ้เฮียกูเห็นมึงแล้วไอ้กูเห็นไอ้พลอยไอ้พลอยตายเลย
แค่ยืนเฉยๆก็ตายแล้วกูบอกเลยไอ้เหี้ยแบบอันตรายนะ
ไม่ เสียงแม่งโคตรดังอ่ะ
กูปิดเสียงแม่ง
เออมันต้องปรับอะ มันมันเสียงมีไปเหี้ย
ไหนลอง ไหนวะเปิด
มันเป็นเสียงมีมันต้องเปิดเบา
เปิดดิ ไปแว็กแว็กเออกูเห็นมันแล้วไอ้พลอยกูเห็นมึงแล้วไอ้เหี้ยตายแล้วมึงเอามีเทรคด้วย
ๆ
ไอ้พลอยโดน
เอ้ยเหี้ย
ไอ้พลอยเดินมาตรงป้ายโรบัก
ไหนวะไปลงมา
เออเวรแล้ว
กูเห็นป้ายแล้วพลอย
เวรแล้วเวรแล้ว
พลอยกูเห็นมึงแล้วกูเลยไปหามึงงั้น
มาข้ามถนนดิ
ปฏิสัมพันธ์ ถุงมือตบนี่ไงขายถุงมือตบหนึ่งหนึ่งร้อยการตายเลยเพิ่งตายร้อยครั้งเลย
เออมันนับตังในเกมนี้คือการตายมึงโดนชนบ่อยๆอะนี่คือตายในเกมนี้แหละ
ไอ้บอยแม่ง
เอ้ย
อ่ะ
ตัวมึงโคตรเหี้ยเลยบอย
<laughs>
โคตรชอบเลยตัวมึงอะ
ไหนไปดูชอบดิ
ทำไมอ่ะ โอ้ย
มึงก็อยู่ๆก็ตาย
เออมันมีเสียงระฆังตีด้วยแบบว่าเป้งอย่างเงี้ย
เฮ้ย ท้าความตายเหรอ เฮ้ยดูดิ
สวัสดีครับแบบแบบรถชนน่ะ คุณ
แบบข้ามถนนน่ะจะสอน
อากันเน่สวัสดีครับอากันเน่โอ้ยดังชิบหายเลยเสียงเฮี้ยงหาเนี่ย
จะสอนให้คุณรู้วิธีการข้ามถนนแบบนี้
ไอ้ ไอ้พลอยหัวโลนไปเลย
<laughs> ใช่
ตรงหน้ากูเลยเมื่อกี้
<laughs>
โอ้ยกูโดนอะไรอ่ะโอ้โห
กลางมือเลย
ไอ้
ขำว่ะ
แมปควายควาย กูยังไม่ทันทำอะไรเลย กูยังไม่ตาย
เอ้ยเหี้ยตายเอ้าเฮ้ยเกิด <laughs> เฮ้ยพลอยเกิดอย่างเร็วแล้วก็มาอย่างเร็ว
โอ้โห
<laughs> เลยวิวัฒนาการไอ้เหี้ย เอ้ยระวังนะ
ไอ้เหี้ยเขาจำกัดเขาจำกัด speed แค่ห้าไมล์เองน่ะ speed limit สิบห้าไมล์ต่อชั่วโมงอ่ะอันนี้สิบห้าไมล์เออ
นี่ไม่ <laughs> นี่ยังไม่เกินสิบห้าไม้โอ้ยเหี้ยโดนเลยนะ
ไม่เกินแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้พลอยกูเห็นมึงแล้ว
<laughs> ปีนเลยใคร
เห็นไอ้พลอยไอ้พลอยข้ามทัน
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
โอ้กูเออกูตายแล้วเยี่ยม
พี่อยู่ไหนอ่ะ เออตายเหมือนกัน
เยอะ
<laughs>
<laughs> มันก็ใส่ทุกเสียงมีที่มันมีกูว่าไอ้เกมเหี้ยเนี่ย
ไอ้ภาคไอ้ไอ้ กูอยู่ตรงหน้าเซเว่นนะ
อะไรวะเฮ้ย
ไอ้ภาพเห็นไอ้ภาพไอ้ไอ้ภาพเห็น
เหี้ยจะตีกูไอ้สัตว์ที่จะตีกู
เห็นถนนนะ
เฮ้ยรถเยอะเยอะ
โอ้โหกูไปละ
เออกูเห็นแล้ว เห็นแล้วมึงตายคาถนนไอ้แล้ว
ขี่ขี่ขาฉีกเลย
เฮ้ยนี่เห็นมึงละ
ดูข้ามข้ามโชว์ข้ามโชว์น้องอ่ะโอ๊ย
<laughs> กูยืนดูตายเลยครับโชน้องกูเห็นมึงแล้วภูมิ
นิ่งเลย อืม อ๋อไม่เป็นไรครับน้องดีม
เฮ้ย
เข้าใจว่าทำงานเอ้ยเข้าใจว่าเรียนอยู่อ่ะไอ้ภาพดูกูเล่นแบบเล่นแบบพี่ภูมิ
กูเห็นมึงแล้วกูอยู่ข้างหลังมึงเลย
ไปแล้ว
เห็นไหมพี่ภูมิดังมองกันเสียงก็เหี้ยมองแล้วก็ไปเลย
ไม่เป็นไรครับน้องดีมตั้งใจเรียนอะดีแล้วว่างๆค่อยเข้ามาดูก็ได้ไอ้น้องดีมมาพ่ะ เขาไปเรียนมาเขากลับมาดูเออกลับมาดูกู
เฮ้ยจริงเออ เหี้ยตำนานที่มีชีวิตไอ้สัตว์ของแท้วะ
อืม โอ้ยใครใครแม่งเรียกกูว่าเหี้ย
<laughs> อะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้
กูตายเลย ยืนยืนบนถนนไหมใคร
เวกูละเวกูละ
อยู่อยู่ด้วยกันนะมองหน้ากันนะ
ได้เลย
ใครอยู่รอด
อยู่ได้นานสุดอะ
นานสุดอะเอาไปเลย
<laughs> เมียพูดไม่จบมึงก็ตายเลยไอ้เหี้ยเอาไปอ่ะ ยี่ดูคนตี
อืมได้เล่นปลูกสวนไหมพี่พี่เล่นปลูกสวนอยู่นะแต่ว่าสวนพี่โคตรกากไอ้เหี้ย
กูเห็นอะไรพวกอยู่เสาเลยเหี้ย
อืม
แอบอยู่
มึงแอบความตายโพสต์บ่อย
เออ
อืมพ้นดีว่าเสาเนี่ยมันบังอยู่นะเว้ย
โอ้ Final Destination มึงเคยดูเปล่า
โอเคไม่เคยดูอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูยังพูดไม่จบเลย
กูอยู่กับไอ้พลอย มึงว่ากูกับไอ้พลอยใครตายก่อนกัน
ถึง
พี่
กูไม่รู้อ่ะด้วยความเร็วของปีศาจขนาดนั้นอะ
อืม อาจจะอาจจะเป็นมึงนะที่ตายอ่ะ
เชื่อปะ อ่ะยืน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 
อ่ะอ่ะ อ่ะกูกูต่อให้เลยอ่ะกูต่อให้อ่ะ
เออ
กูเฮ้ย มึงท้ากันเองแต่กูเหรอ ไปเอาไปเลย ส่วนมากนี่ตรงเซเว่นนี่เป็น position ที่ดีสุดเลยในการฟาร์มเออเหี้ยเป็นลมแล้วพวกกูเป็นลมตรงหน้ามึงเลยเหี้ย
โอ้ โหเป็นลมกับมึงเลย ไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ยอืมกูไม่ยอมมึงตีกูหรอกอะไรคุงไอ้เหี้ย
อืมกูยืนกูยืนตายไปแล้วไอ้ควาย
รอกูรอก่อนกูจะได้ของนะเฮ้ยแต่ทำไมตรงเออภูมิตรงต้นสายเหี้ย กูเลยบอกตรงต้นสายแม่งรถไม่ได้ชนอะเหี้ยแม่งบูอะไรนั่น
ไอ้ควายเหี้ยพลอยแม่งแคมไอ้สัตว์เรียบร้อยโดน ไอ้ร่างอยู่ไหน
กู
ไอ้บ้า
กูตายคนเดียว
ไอ้ควาย
กู
ของ
แกไม่รอแน่
กูกำลังจะเป็น กูกำลังเป็นพระเจ้าไอ้เหี้ย
ไอ้พลอยแม่ง
แกไม่รอแน่
ไอ้พลอยมึงแดกน้ำมาหน้ามึงสีฟ้า ไอ้เหี้ยกูกลัวมันทางกูดีนะ
กูเห็นมึงแล้วไอ้เหี้ย
แกไม่รอแน่
ไอ้เหี้ยมันกิน กินน้ำปลาเอ้ยมันจะเอาตำเหี้ยอะไรอ่ะ อืมวิ่งวิ่งวิ่ง
เอาดิเอาดิ
เอาเหี้ยอะไรไปแล้วกู
ปิดได้เหรอ
ไอ้แมว
อ๋อ แล้ว
อืม
ไปหาซื้อของต่อดีกว่า
ทำไมหน้ามึงฟ้าวมึงกินยาบอกว่าน้อง
เออจริงกินพี่ อ้าวพี่เห็นน้องเหรอ เอามาดิมาดิ
เฮ้ย
มาดิ
กูเข้าร้านแล้ว กูได้พลังงานอนันต์กูแล้วไอ้เหี้ย
แล้วน้องก็ตบ
ยุ่งยุ่ง
ไอ้
ได้นะ
ยุ่งยุ่งยุ่ง
กูจะแอบไอ้เหี้ย
ยุ่งยุ่ง
เอา
ไอ้เหี้ยเดินตี
อย่าตีกูดิ
ตีไงวะ
เอ้ย
เจ๋งอ่ะ
พี่ภาคทำร้ายอ่ะ
กูคิดว่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะกูไอ้เหี้ยนั่น
รถหกสิบ ที่มันเป็นหกสิบการตายอ่ะเดี๋ยวไปซื้อก่อน
กูเห็น กูเห็นละ
อ้าวอ้าวเรียบร้อยอ้าว เลยดักหน้าเซเว่นอ่ะมาเจอกันที่หน้าเซเว่นดิครับ
กูเบื่อแขนแดงหน้าเขียวเหี้ยนี่วะ
<laughs>
มันยังน่าเกลียดไม่หายอีก
เอ
ไอ้เหี้ย
อ
เจอกันที่หน้าเซ
ภาพ
เอาเรื่องว่ะ
เว่นดิครับพอด
ภาพมึงก็
ี
มึงโอ้ว อืม
เอาเห็นแล้วครับมาเจอกันหน้าเซเว่นดี
ไอ้เหี้ย
จุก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 อ้า
อู้ดักเลยอ่ะ ดักเลย เดินดักดัก
ถือถุงแมวเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนดิกูตีมั่วหมดอะ
โอ้ยกดผิดอ่ะ
ไล่ตีไล่ตี อย่าโยกกูพวกเหี้ย โอ้ยตีหมดอะ
กูแต่จุก
ไอ้ไอ้เลนฮักนี่คืออะไรวะ
อย่า
ทำไอ้บอยทำไมแขนมึงแดง
ไอ้ใครมันขวางกูวะกูจะซื้อของไอ้สัตว์ เฮ้ยกูจะซื้อ
ทำไมแขนมึงแดงไว้ฟอยกูอยากรู้
อ้าวมึงมึงไปไหนไอ้สัตว์นะ
มึงมึงหล่อเหรอมึงหล่อ
<laughs>
เหี้ยแพนดูแฮ
กินไอ้น้ำยาอะพี่ที่มันมีน้ำยาให้
น ตบกู
น้ำยาเฮียอะไร
ซื้ออะ
กูว่าเลย
น้ำยาเฮียอะไร
ว่าอะไรยี่เดินมาตบกู
ไป
เฮ้ยมีคนเป็นเจ้าแมปยี่นี่ด้วยวะ มันคืออะไรวะไอ้
จริงเหรอ
คือก
ที่ที่เป็นหมุนๆอยู่ข้างหน้า
ู
กูเหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
คือกู
เอ้ย shake hand shake hand
คือกูคือกู
เดินมาจับมือ
กูคือเจ้าแห่งแมป
มีมือจับมือ จับมือจับมือ
จับมือจับมือ
เฮ้ยมึงอยากเข้าร่วมเหรอนี่กูตีเลยสัตว์ เข้าร่วม
ขอขอกัน
เข้าร่วม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืมเข้ารวมเข้ารวม ของที่อะไร
อะไรวะ เฮ้ยมึงนี่ซื้อมั่วซื้อซั่วดีวะ
ของ ของที่อะไรของที่อะไรไม่ซื้อ
เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน
ไม่ให้ด
ขอดูก่อน
ู
ขอดูก่อนไหน
เอ้ย
อ้า
นี่แน่
อืมขอดู
ขอดู
เหี้ย
ก่อนโอ้ยเดี๋ยวไม่หมุนกับกูแล้วตายเลย
ก่อน
ไอ้เหี้ย
ขอดู
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ดิอันนี้ป่าวะ
มันคืออะไรแคท แคทวีดเหรอ เฮ้ยมึงหล่อกูตอบคน
ไม่รู้
เอ้า
จีนเลย
อ้าว
ยังไม่จะทำเฮียเลย
ไอ้บอยตายไปแล้ว
คนจีนนะมึง
แบบว่า
มันคืออะไรวะ
อ่ะคนจีนคนจีน
เออ
คนจีนเติมไหม อืมบอกดิ้งเป่าตั้งชีอ่ะมึงอ่ะ
เฮ้ยสึนามิภูมิมีคนสปาวสึนามิคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ภาคระวัง
ฟังระวังเหี้ย ตีกู
สกินเดอร์ระวัง
ไหนว่าซึนเฮ้ยภูมิสึนามิมาภูมิอยู่หลังเซเว่น กลัวเย่ เอ้ยเหี้ยสึนามิ
ซื้อได้ที่เซเว่นเหรอ
โอ้โห
กูซื้อซื้อขายซึนามิด้วย
กูว่า เออเติมบักไหมพอ
อ้า
ตบกูเยอะมึงอ่ะตบกูเยอะ
ลอยสูงเลย
อ๋อ
เอ้ยเหี้ยยืนเฉยเลย
อย่างชอบอ่ะ
มึงชอบใช่ไหมมึงระวังนะ
ชอบความน่าหลอมวะไอ้เหี้ยหมุนเลยสปินเลยเฮ้ยกูถึงซื้อไปสักทีอ๋อ ถึงแบบเป็นผีไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ถึงเฮียอะไรถึงเฮียอะไรกูเจ้าแห่งเซเว่น มึงด้วยสัตว์ทำเฮียอะไรกัน ซื้อเฮียอะไรกัน
ไอ้เหี้ยบิน
ซื้อเฮียอะไรกันมึง
กูเท่าไหร่เนี่ย สามสิบสามเลยเชี่ย
ไอ้แบล็กนี่กูไม่ให้ซื้อกูไม่ให้ซื้อโว้ยออกไป ร้านกู
เนี่ย
มึงเตะ
ในร้าน